สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้วันที่ 11 กันยา มาดูช่างทำงาน ก่อสร้าง
ค่อยถ่ายรูปเอาไว้ตอนเมียไม่อยู่ถ่ายเก็บไว้
อ๋อ เออ
มาก็ถ่ายไว้ถ่าย
โอเค
ความธรรมชาติ
อันนี้คือคลองน้ำ คลองน้ำเสีย ร่องน้ำเสีย ร่องชักโครกก็อยู่ในท่อ PVC อยู่ข้างล่าง แล้วก็ท่อน้ำทิ้งก็อยู่ข้างบน
บ่าย 4มาดูอีกทีก็ได้
ว่า เออ
เพราะว่าเขาจะเทคลองกันอยู่ เพราะว่าเขาจะเทคลองกันอยู่
ต้องบอกให้ช่างให้เทเอียงๆเนาะป๋าต้องบอกช่างไว้ตอนนี้อะว่าเทให้ลาดๆเนาะใช่ไหมป๋า ให้มันไหลสบายอะเนาะ ใช่ไหม ป๋าลองเดินไปคุยกับช่างเดี่ยวดิ ว่าต้อง
เทปิดเทพื้นเฉยๆโอ้แต่มันก็เป็นพื้นต้องให้มันลาด
มันต้องลาดอยู่แล้วอะ เครื่องอัดให้แน่น อันนี้คือเครื่องอัดดิน ทำงานเองของมัน อันตัวเล็กๆ ตัวเล็กๆ ป้าบุญตอนนี้กี่โมงละ ป๋าจะไปตอนไหน
แล้วมืออะไรวะ
อ๋อเนี่ยเนาะป๋าเนาะ เออ ตัวนี้บอกที่เขาเรียกบ่อพักค่ะ
ช่างดอนอันนี้บอกพัก บ่อพักเนาะ บ่อพัก
บ่อพักจากไหนปะจากตัว
บ่อพัก
จากทุกๆอย่างเหรอ
ท่อ เออ เผื่อ
บ่อพักจากไอ้น้ำฝนบ่อพักจากไอ้หลังบ้านบ่อพักจากไอ้
เออ เออเออเออ
ห้องน้ำ
เออ
อ๋อชักโครกอะไรแบบนี้เหรอ
มีฝาปิด ถ้าต้องซ่อมต้องอะไรก็มาซื้อตรงนี้
เข้าใจว่ามันจะใหญ่
อืม
ในความรู้สึกเขาอะ
ก็ประมาณ 20-30 เซน
อืม
ครับ เอา วางรถเข็นให้ผมจะคันหนึ่งนะ ครับผม
แกก็เลยได้คลองน้ำที่ดีไปเลยนะป๋า เนี่ยข้างบ้านเราเลยเนาะ
ของน้ำลึกขึ้น
เออคลองน้ำแกก็ลึกขึ้น
ชื่ออยู่ไหน
แล้ว เห็นช่างเดี่ยวว่า
คล้ายๆทางนั้นบ้านแพงไอ
อีกคืบหนึ่งบอกป๋า
อ๋ออันนี้ดินแกเหลือ
ฮะ
ดินแกเหลือ
อ๋อดินแกเหลือ
แกไม่ได้ทำคลองหรอก ปิดสุดท้ายของดินตั้งแต่แรก
อืม
เป็นดินของแก
คำว่าแกนี่คือใคร
ฮะ
ดินของบ้านหลังนี้เหรอ
ใช่ ดินเรามีแค่นี้เอง
อ๋อเหรอ ตาม จริงๆแล้วตามหลักของเราอะเนาะตามหลักของเราเลยเนาะ อืมเขาเข้าใจว่าดินเรา แล้วก็ต้องมาก่อกำแพงตรงนี้ออกมาอีกคืบหนึ่งแบบนี้ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็เป็นของเราเลยอะเนาะ
อืม
เออ
มันลูกคนเพื่อนแหละก็แล้วนั่นแหละ
ซื้อหวยหรือเปล่าตะกี้นี้
ซื้อช่วยแก
เลขอะไร
05
05 <laughs> หมายเลขบ้านใช่ไหม
มันไม่มี105
<laughs> ช่างเดียวเขาบอกช่างเดียวว่าเฮียถูกบ่อย ถูกทีละเป็นแสนค่ะว่า
ลงทุนก็หลาย เบ็ดเสร็จแล้วเสมอตัว ไอ้ที่ไม่ถูกก็เยอะอีก
สิไปเอาแตะเอ็กมาดิ
ก็
นี่มันหยังเป็นก้นมาแล้วนี่จังเลย
ต้องสิเมื่อเป็นขั้นมันก็ได้มองเดียว
ช่างดองตรงนี้ค่ะเขาเทมือนี้เลยบ่ค่ะ
ครับที่ห้องเหรอ
อ๋อเทเลยเนาะ
พร้อมกันกับพื้น
อ่าอ่า
เททั้งขางเลยแล้วก็เทพื้นเลยค่ะ
อ่าอ่าอ่า แล้วความชันของเฮาก็ให้น้ำไหลแซ่สบายสบายเลยเนาะ
ลายเอียงไปทั้งคุณเลย
อ่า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 
ลาดเอียง
เอารถมาเทเนาะ เทรถหรือใช้คนเท
รถเหรอ
รถเนาะ
รถเข็นเลย
รถ
ไม่
รถใหญ่แล้วก็ทยอย
รถโม่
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 อ๋อเอารถโม่
ซีแพ็คเหมือนเดิมนั่นแหละ
<laughs> แบบเดิม
ไม่เอารถโม่มาเลยเนาะ
5 คัน
เออ
งานขนาดนี้ใช่คน
โอ
เออเอ้อ
ใช้รถโม่เนาะ
รถโม่มาแล้วก็ทยอย
ตักคือเก่าล่ะตักคือตักไทยคานนั่นแหละ
เออ
เออ
มันเข้ามาบ่ได้ดอกรถไง
แต่ก็สบายหน่อยมัน ไม่ได้ตักใส่คันมาแล้วก็ดำรถเข็นเลยดำดำดำ
อ๋
เออเออ
ปาดสามเหลี่ยมตัก
อ
มันเป็นพื้น
อ่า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 
อันนี้มายังมาเทใส่กระบะแล้วเขาก็ตักใส่
อ่า อ่าอ่า
ไปหักสร้างน่ะมีตะบู ไปฉีดวัคซีนสลบสองมืออื่นสร้างน่ะก็สิไปหันญาติรถต่ำเมื่อคืนนี่ค่ะ
โอ
เอา
้
โอ้ค่อยเลยดีใจเด้ถ้าพวกเจ้าฉีดวัคซีนน่ะ <laughs> ยังอันพี่สาวอะนะพี่สาวเราถามว่า
อยู่สีดแต่ได้บ้านนี่ไปสีด
เออพี่สาวถามเจ๊ว่าอันสร้างอันของโตฉีดวัคซีนยังอ๋อ ตอนค่อยสัมภาษณ์กับเจ้าก็เจ้ายังบ่ฉีดจักคนเออโตกะ
อย่ามาใกล้ยายเด้อ
โตกะห่างๆกับเจ้านี่เด้อเพิ่นว่าหา
เจ๊หันอย่ามาใกล้ยายเด้อ
<laughs> โตกะห่างๆกับเจ้านี่เด้อวะ <laughs> เดี๋ยวนี้หาหนูหาอยากสนับสนุนให้ฉีดอยู่เพราะว่าไปใส่มาใส่ง่ายสำหรับเฮาอ้างเขาได้ว่าเฮาฉีดมาแล้วสองเข็มอะนะ คัซั้นเฮาสิหากินข้ามเขตบ่ได้เดะ
พวกใบฉีดวัคซีนปานพวกบัตรประชาชน
แม่นแม่นไม่งั้นหากินข้ามเขตไม่ได้
ไปใส่ให้พวกบัตรนี่เด้อค่ะเด้อ
แม่น
เขาสำบายเขาฝากเขตเขาถามหาเขาจังบ่ค่าเขาเจ้า
ยายนั่นละจ้างคนมาเห็นเฮือนให้สิล่ะ คนงานเรา10 กว่าคนนี่แหละมาเฮ็ดเฮือนให้เราหั่นแหละ
จ้า
ผู้เฒ่าเนาะเราก็ไปนั่งคุยเขาอยู่หั่นแหละ เราก็ตายพร้อมกันเนี่ยกับลูกไผ่เรา
อัน
เราเอาโควิดจากทาง
หนูได้ข่าวอยู่
นั่นล่ะ
ป๋าได้ยินข่าวไหม
ข่าวที่ไหนบ้านเราเหรอ
ผัวก็ตะผัวก็เป็นเมียก็เป็นแม่ก็เป็นแต่ตายแม่กับเมีย
ข่าว ข่าวข่าวที่ เออกรุงเทพหรืออยุธยาบอกฮะ
ตายแต่แม่กับเมีย
เป็นทั้งบ้านเหรอ
คือไม่ใช่เป็นทั้งบ้านเอาช่างมาทำงาน
อืม
ทำงานเหมือนว่าต่อเติม
เออ
แล้วช่างน่ะติดโควิด
ก็เลยติดไปพวก
แล้วมีผู้หนึ่งติดอยู่หัน
แล้วก็เลยทำให้ครอบครัวนั้นน่ะถึงกับเสียชีวิตสองคนผัวเราละให้เด้เมียเราตาย
ตายสอง ผัวเราหันกะตีคือกันแต่หายแต่เมียหันบ่หายกับแม่หัน
เออ อาสงสารเนาะ
หายว่าซั่นน่ะยายก็พ้อยน้ำตาออก
อา
ลูกน้อยๆอ่ะนะอีหนึ่ง2 ปีอีหนึ่ง4 ปี
แม่น โอ๊ย
อืม
อุ้มโพดเพชรโพดเพชรอีหยังในบุให้